ผมขอนอบน้อมพร้อมด้วยใจกาย เง ผมขอนอบน้อมพร้อมด้วยใจกายทองหยอดลูกนารายณ์มาทักทายทุกท่าน10 นิ้วพนมผมขอก้มกราบกรานกราบ ทุกท่านในใจ ศรัทธา กราบเจ้าอาวาสเง กราบเจ้าอาวาสนมัสการท่านเมตตา ผมนั้นด้วยใจ ล้ำค่า พวกเรา นั้นรักพระนักพัฒนา ให้ศาสนา รุ่งเรืองต่อไป ทั้งวัดทั้งโบสถ์ นะคิกนะคิกเด็กนะคิกนะคิกเด็กเด็กนะคิกนะทั้งวัดทั้งโบสถ์ก็งามสดสวยงามใจท่านมีความละงดงามยิ่งใหญ่ วัดวา อารามก็สร้างให้งามวิไล จะมองทางไหนก็ชื่นใจเสียจัง อีกท่านหนึ่ง นะ ว่าอีกท่านหนึ่งต้องพูดถึง ท่านก่อนกราบวยา วัชกรท่านเมตตา อีกครั้ง จะทำอะไรก็ขอให้รวยโด่งดัง มีเงินเป็นถังเต็มร้นชายคา กราบแม่ครัว ง นึกนึกนึกคิกคิกนึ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 กคิกนะ อีกทั้งแม่ครัว อาหารก็นัวอร่อย อยากกินบ่อยๆท้อคงได้ อิ่มท้อง ให้สุขอุรา เงินไหลมาเป็นกอง ทั้งเงินและทองก็เต็มร้นชายคา ให้ท่านผู้ชมที่ผม รู้จักให้แฟนคลับนะจงรักกันไปนานๆเถิดนา จะนั่งจะลุกก็ขอให้สุขอุราที่ผม นั้นนา ได้เอ่ยสำเนียงขอให้คำพร นะคิกนะคิกนะคิกคิกคิกดังคิกดังคิกดังนะคิกนะขอให้คำพรและจงย้อนคืนกลับมาได้ยินสับและสิ้นสุด น้ำเสียง ผมขอ รางวัลและจากท่านแค่เพียง ว่าอยากได้ และยินเสียงปรบมือ ดังดัง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับที่มอบให้กับพระเอกทองหยอดลูกนารายณ์ครับพี่น้อง